เอาละผมต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับพวกเราลั่นกระบาลนะครับผมวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมใบ้คำกันนะครับผมซึ่งเราจะมีคำใบ้สิบคำนะครับผมถ้าใครทายไม่ถูกจะโดนลงโทษนะครับผมซึ่งบทลงโทษของเราไม่ธรรมดาแน่นอนครับบทลงโทษแรกของเราคือแป้งครับผม บทลงโทษที่สองของเราคือ ซอสมะเขือเทศนะครับผมซึ่งเราจะแบ่งกันคนละห้าคำใบ้นะครับโก้ก็จะห้าคำผมก็จะห้าคำนะถ้าใครทายไม่ถูกโดนโดนแน่ๆ
มีเละครับมีเละวันนี้ผมบอกเลยมีเละ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราคิดคำใบ้กันสดๆเลยดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนกัน
มา
โอเคหันหลังหันหลังโอ้คิดคำใบ้ก่อนครับ
เดี๋ยวจอบมึงได้พี่จอบมึงได้แบงแบงกรรมการ ให้มันหันมาเด้อ
โอเคครับตอนนี้เราก็คิดคำใบ้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งของผมก็จะมี ประมาณนี้ครับ
ส่วนของผมครับ
เออ
โดนมึงโดนกูบอกแค่นี้แหละ
เออเดี๋ยวก็รู้ใคร
ยากทุกคำอะครับ
ใครจะหมู่ใครจะจ่าเออ
ยากทุกคำอะครับ
มา
แบงค์เป็นกรรมการเด้อ
เราต้อง
ดูเวลา
เออแบงค์ดูสิบวินะเอ้ยคำละสิบห้าวิ
คำละสิบห้าวิคำละสิบห้าวินะ
มา
เออมึงดูเวลาเด้อ
โดนกูแน่วันนี้น่ะ
โอ้โห
แกบทลงโทษแกบทลงโทษ
ช้าโอ้
กูว่าเรื่องบอกได้มาต่อหนายไปเกียกอยู่นี่นี่กูบอกเด้อกู
กูจะแกล้งมึงหรือกูแกล้งตัวเองไว้อะ
เออนี่แหละ
ฮะ
ว่ามีการโกงนะว่ามีการโกงโอ้
เถียงกูเถียงกู
พ่อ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 
เถียงกู
นี่
วางแต่ว่าในเริ่มกับเปลี่ยนหรอ
รอบแรกเราจะใช้แค่แป้งนะครับ มาเราเดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกันนะครับ
หาหาคนที่เล่นรอบแรกครับที่จะโดนลงโทษด้วยแป้ง
อ่ะเราจะ เออโอเคมา
ตบมือวะเนี่ยถึงมือวะเนี่ย ดึงเลย
นี่เลยหนึ่งสองสามปั๊บเออ
เออหนึ่งสองสาม
อ่ะ เอาเอออะไรวะ
เอาเอา
เออเอาไว้เอาไว้เออ
เอาไปนะเออ
โอ้รอบแรกผมก็โดนโกงแล้วครับ
เอาบ้าดิดูเชิงเนี่ยดูเชิงดูเชิงครับ
โอ้ รอบแรกมึงก็โกงกูแล้วอ่ะเออ
เขาเอิ้นว่าเมืองเชิงครับ
โอ้
มา
อะ
หนึ่งสอง
สอง
เนี่ยครับ ก็ ก็ผมเป็นคนอืมมามึงทายกูก่อนมึงทายกูก่อนไงกูจะตอบก่อนกูได้ตอบก่อนเออกูมีสีเรื่องไง
กูโดน อ๋อมึงมึงจะเอาอะไร
เอากูก็จะเป็นคน
มึงจะตอบก่อนเหรอ
กูจะเป็นคนตอบก่อนดิ
เอ อกูว่ารอบสองกูโดนแน่ๆ
กูบอกเลยนะ
โคตรเหี้ยเลย
มา
เอาละ
รอบแรกก็โดนแล้วล่ะคุณผู้ชม
เอ๊ะ ตากล้องตากล้องโฟกัสโฟกัสโฟกัสได้เลย
จับเวลาได้ จับเวลาได้จับเวลาได้
จะพี่เนี่ย
สิบห้าวินาที
โฟกัสโฟกัสโอ้ตีนคือดำ <laughs> อย่าด่ามา
สิบห้าวินะครับ
ได้
ถ้าตอบไม่เอ้ยถ้าตอบถูกก็จะไม่โดนอะไรนะครับผม
เออ
อะ
แต่ถ้ากูตอบผิดล่ะ
เอา
เอิม
ถ้าตอบผิดโดน
ถ้า เออถ้าตอบถ้าตอบไม่ได้หรือหมดเวลา
โดนโทษเลย
เออถ้าถ้ามันหมดเวลาก่อนโดน
โดนเลย
เออ
อ่ะ
เอา
เอาคำแรก
หนึ่ง สองสามคำแรกเอ้าจับเวลา
อะไรวะ
เอา
อะไร
มึงเป็นคนทายกู อะไรวะ
กูเป็นคนตอบไอ้เหี้ย
เอาแล้วแล้ว
แล้วมึงเรียกไทยกูดิเอาเวลาไอ้สัตว์โกงกู
เอาเอา เอา
เออเออ
ยี่ไปอ๋ออ๋อ
เออเออเอา
ดับวะนี่
เอา
อ๋อ
เอา
เร็ว
สิบห้าวินาทีหมดเวลา อะไรครับผม
เอาวะครับอ๋อเอายี่มาสิ
อะไรวะ
เอาแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงเออกูยอมกูยอมมึงก่อนนะเนี่ยเอา
เออ
ไอ้เหี้ยแม่ง ว่ามัน
คนคนที่มันจะต้องโดนนะครับ
บอ
มันมัน
สมันเป็นคนถามมันว่าเรื่องถามนะครับเดี๋ยวอีกหาพี่มันยังถามอ๋อ
มันนาน
โกงกูโว้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหอคิวผมเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้กัน
คนมันสิถือไงเข้าใจปะ
เดี๋ยวได้รู้กันครับตอนนี้ไปก่อน
อ่ะ
เอามึงเพื่อนกูไหม
เออกูก็เพื่อนมึงนั่นแหละ
เบาเบาเบาๆก่อนเริ่มแรกเบาๆก่อนได้ป่ะ
เออนิดเดียวนิดเดียว
ดูต่อ
ไม่เยอะหรอกเอ้ยจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยเหรอ
หัน
อะไรตั้งก่อน
หันใจบ่
ต่อออก
แป้งเขาดัง
ต่อออกเออ
ไอ้มันเขาดังกูว่า
โอ้ดูครับ พร้อมยัง
เดี๋ยว พี่ผาบ่พี่ผาบ่มันมือตาบ่ได้
เออเสียก็ยาวเลยเสียแต่
เอาดู เอาก่อน
โอ้
แม่เขาเรื่องปากเรื่องดังกูคนแม่นี่
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์กูไปหมดเลย
อะไรตะกอนอะไรตะกอนก่อน
มา
อะไรตะกอนก่อน
คำที่สองโอ้ผิดพลาดว่ะครับ
แต่คำถามเนี่ยกะห้าหรอกครับไม่ได้ยังบอกครั้งหรอก
กวนโมขี้ออกมาปะ
โอ้ คิดเอารถตะเปียงกับซ้ำนี่ครับมะเขือเทศรออยู่นะครับเด้อ
กูว่ากูถึงแท่แล้วมะเขือเทศ
ไม่ได้รอเรียนหรอกครับ
เอาเอาเอา
มาพร้อมไป
ข้อที่สองข้อที่สอง
อย่าโกงอีกแล้วมันต้องเป็นคนอันใบดิเมีย
เออ
เออ
ข้อที่
งใบ
เออเออ
สองใหม่ได้ข้อที่สองใหม่
เดียว
เออเออ
ได้
กูไม่รู้ไอ้กูลืม
มามาโลโล
หนึ่งสองสามเอา
มา
จับเวลา
อืม
เหม็น
เออเหม็นเหม็น
เหม็นขี้
เอ้ยอะไร
มึงก็ทำอย่างนี้
ไม่เหม็นไม่เหม็นไง
หอม ไม่เหม็นก็หอม
ก็เหม็นเอาเหม็นออก
ขี้
อ่าดูนะครับผม
เฮ้ย
โอ้หมดเวลาพอดีเลยถูกพอดีเลย
เท่าไหร่วะ
สิบห้าวิพอดีถูกพอดี
ไม่ได้หนังสือเลยครับบอกสิซะ ก็ว่าถึงหมดละครับ
เอาข้อที่สามข้อที่สามข้อที่สาม
ต่อเลยทีเนี่ย
ต่อเลยต่อเลย
คำถามขี่ๆไม่ก็ตอบได้หรอครับ
ข้อที่สามข้อที่สามข้อที่สาม
ง่ายโพด
เอาเอาเอายัง
หนึ่งสองดาวครับหนึ่งสองสาม
มา วงกลม
เออวงกลม ใส่น้ำ
กระมัง
ไม่อีกอันหนึ่ง
ลูกโป่ง
ไม่ใช่วงกลมใส่น้ำ
เอา สอง
วงกลมใส่น้ำ
หนึ่งหมดเวลา
เอียว ครับ มันกี่พยางค์เอามันกี่พยางค์โอ้โหเหี้ยวงกลมใส่น้ำ
พยางค์เดียว อะไร
โอ่ง
เออ
อ้าว เจ้าว่าเดือด
เอ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเลย
เฮ้ย ตอบตอนนี้ก็สายไปแล้วอ่ะ
ไม่เอา กูว่ามันหนาอกแม่
เอากลมๆใส่น้ำไง
กูว่ากูว่าติดต่อมาซิลิโคนอยู่มันบอกว่าพยางค์เดี๋ยวก็เรียกว่าโอ่ง
พอมึงเอาโอ่งใส่นมบ่
เอา เอานมกับมีหนามเลย
เออ
เออเออ
น้ำนมแม่
น้ำ
บ่
ไม่ใช่
ซี่ใส่นี่ก็ได้โอ่งนี่เอา
มันกะหูตัว
อันกล้องครับจับครับ นี่โอ่งโอ่งเนี่ยนี่มันว่าซี่แต่มันเห็นจังซี่
เอานี่นี่
คือที่อยากให้กูถือลงเรือค่ะเอาเอาเอาอย่าแห้งเด้อว่าหันนี่กูก็เกือบแล้ว
ลอง ไปเลยอันมา อันนี้มันยังน้อยไป
เรียนหนัง
สัตว์มาเริ่มเริ่มกูบอกเลยว่าที่กูมึงหนักอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
ต้องไปเสีย
ไอ้กี่คำแล้วสามคำแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
ว่าแม่ซีแล้วดิ
สาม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 
เออเหมือนมึงรีบอ่ะ
เอาก็ได้เสีย
เดี๋ยว
ก็ได้เสียก็ได้เสีย
ได้เจอกันแท้ๆแหละได้เจอกันแท้ๆแหละ
เออเอาเอาเอา
มา
คำที่สี่
มา
หนึ่ง
คำที่สี่นะครับ
สองสามจับเวลา
มึงเลยอันนี้มึงเลย มึงเลย มึงเลยดำดำมึงเลย
กู
มัดมัดมัด
มึงอ่ะ มึงดำดำอ่ะ
มัด
อยู่หน้ามึงดำดำอ่ะ
มัด หมา
อยู่หน้า
หมา
ไม่อยู่หน้า
เอาหมดเวลา
ไหมพองมาอยู่หน้า
อะไรวะ
เว้ย
เอาไอ้สัตว์แดง
มึงเลย
เอาแล้วมันหมายถึงว่ามึงเลยหมายถึงกูเป็นควาย
เออมึงเลย
หน้ามันมีคุย
เออ
พองรอด่ากู
ไปไงดำดำอยู่นาย
เออ
มึงว่ามึงบอกว่า ตอบมาถือกูก็รู้แล้วว่ากูเป็นยัง มึงไม่ต้องมารอด่ากูก็ได้ กูต้องโดนอีกแล้ววะนี่
แม่ กูก็อยากแล้วกูปรับหน้าปรับพื้นดินปรับหน้าดินอยู่
มึงเลยเอา ผู้ใดสิไปตอบได้มึงเลยกันว่ากูก็เทวดาล่ะครับ ไปที่ไปคิดว่าเป็นควายอ๋อ ต้องโดน
อ่ะเออเอาเกมนี้กูให้มึงโดนเต็มๆอ่ะ
แกแค้นคิดน้ำโคก
เอ้ย
มา
ไปไหนไปไหนอ๋อ
บอบอพูดสนับสนุนหลักครับ
อ๋อ
สี่สิบดีกรี
ลืมเลยครับโอ้เครื่องดื่มสี่สิบนะครับผมผู้สนับสนุนหลัก
ขนาดไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวต้องหัวเซรั่งสึกอะโม่คิดเอารอด
เขาไม่ได้จ่ายแล้วครับ
ไป
แต่กูจ่าย
มึงมึงมึงเลยคลิปนี้เสียงพากูไปแหย่ไข่มดแดงนะ บ่มีกัดคันที่ไลฟ์ปานนี่เปียง
นะ
เข้าทางไทยแล้วมั้ง
อ๋อ คำสุดท้ายคำสุดท้าย
คำสุดท้ายครับ
มามา
คำสุดท้ายนะครับ
กูต้องถูกกูต้องถูกคำนี้
หนึ่ง
ก็กูศักดิ์ศรี
สอง สาม
ตับตา
ทหาร ทหาร
เอออะไรอะไรอ่ะใครไม่ทำผมทำอ่ะ
ลูกตัว
เอ้ยลูกตู่เป็นอะไร
นายก กูบอกแล้วกูศักดิ์ศรี กูศักดิ์ศรีครับ
โอ้ เล่นเยอะไม่ดีนะเดี๋ยวบินนะ
ไอ้กูไม่เกี่ยวนะมึงคิดเองไอ้สัตว์ไปไปคน
กูไม่หันกูไม่หัน
เปิดกูว่าหันกูว่าหันตากล้องหันมั้
บอกว่าหันกูอยู่หลังกล้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปคนเดียวเลยมึงมึงคิดกูได้ยัง
ทำไมทีมงานทิ้งกันอย่างนี้วะ
เอา สรุปว่าไงมึงครบห้าคำกูตอบได้ทั้งหมดกี่คำ
อ่ะ ตอบได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะสาสองคำ
สอง สองสองคำ
สองคำ
โอ้โห
ต่อไปทีนี้กูถามมึงบ้าง
เก่งจัดๆอะ
เออ
แต่กูถามมึงมันธรรมดาไหมถ้าใส่แป้งคนดูคงไม่ตื่นเต้นครับ
เออ
มันต้องมีอะครับ
เราจะเปลี่ยนบทลงโทษ
โอ้ กูว่ารอบนี้กูโดนแน่ๆเลย
อ้าวใครบอกมึงเป่ายิงฉุบแพ้กู กูไม่ได้บอกให้มึงแพ้กูได้หรอ
เอาแป้งเอาแป้งทิ้งไหมหรือเอาใส่เลย
เอานี้แหละ
จังสี่ละ มันยังกลมกล่อม
ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะฮาไหมนะทางบ้านแต่ทางนี้ฮามาก
เขาเอิ้นว่า
โจบ่ห้าก็ตามผมเปลี่ยนแล้ว
เขาเอิ้นว่าคอฟฟี่เมียด
เอาแกงดิเดี๋ยวเรากูเอามีดก่อน หันกล่องมาดูหันกล่องมาดูเอามีดก่อนเนี่ย
何？お前はもう死んでいる。
อ่ะคือหายแล้ว คือหายแล้วโม่ขี้ถูกมาป้าไหม
ตายไปครั้งนึงหรอกมึงเนี่ยกูคักปานเนี่ย โอ้จึ๊บ โอ้ยเปียกนี่ก็เลย ไม่นั่นเบิดเลย ใครอยู่กูไม่ได้แซกเสียผาเองวะ
โอ้ลูกเทวดาครับ
กลับไปหาเมีย เมียกูอะไรพูดที่จม
ซื้อมาต้องอาบน้ำดอกมือลังกูวะ แต่งตัวยังรอแต่ละบากอ่อนออกเงี้ย
หอมอีหลีครับ ดมมึง สุดยอด
กูแกล้งมึงหรือกูแกล้งตัวเองไป
บีบบีบบีบให้มันทั่วให้มันทั่วให้มันทั่ว
อ้าวกู
กูโดนอีกแล้วเหรอ
ไม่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 ต้องเอาเยอะแบบกูเป็นเพื่อนมึงไงถ้ากูเอาเยอะมึงก็จะ
โอ้
ไม่นับถือกูใช่บ่ล่ะ
นี่ไม่เยอะแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยกองมา
เอาอีก
มึงไม่เทให้มันหมดเลยวะ
เอาไปเดี๋ยวเธอไปกันเลย เห็นไหมเห็นไหมแต่กล้อง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมันมันมันต้องลูบลูบให้มันทั่ว ลูบลูบให้มันทั่วลูบลูบให้มันทั่ว
เออนี่แหละ นี่แหละ
มันใจถือดังน้ำ
แต่กูเนี่ยกูยังตีหักถ้ากูจะไม่ได้ถือลงโทษเองนะ มา
เอาผมคืนว่าเอาผมคืนว่ากัน
เออกูให้มึงโอกาสมึงเอาผมขึ้นบ่
เอา
มันไม่มียางมัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามา
เฮ้ยถ้าไปซาผมเอา
เออเดี๋ยวให้
มาคำแรกคำแรกคำแรก
ไม่ต้องตัดครับไม่ต้องตัดจากฉากเลยนะเอาสวนทั้งทีเลย
คำแรกคำแรกคำแรก
มันมึงโกรธกูมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอะ
เจอครับเฮ็ดคักกันนี่
คำแรกคำแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงข้ามไปก่อนมึงข้ามไปก่อน
เอาง่ายๆนะเพื่อน
มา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 
เอาง่ายๆนะเพื่อน
เอา
เออครับ
คำแรกอ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
งู
มีมีงูมีงู ตอนคือเวลาโจขโมยขโมยขึ้นบ้านหมาชอบอะไร
งูเอา
เออ เออเดี๋ยวยังไม่ได้เออ หมดเวลาวะนี่ท่านวะนี่
บัวท่านท่านสิบสองวิสิบสองวิ
เออคนมันเก่งอ่ะเพื่อน
มามามาครับที่สองคำที่สอง
เอาคำที่สองคำที่สองคำที่สองหนึ่งสองสาม
คำที่สองนะ
เด็กทะ โอเคครับเมื่อกี้เมมเต็มครับผม
เรามาเริ่มกันใหม่ครับ
อะไรวะ
กูกำลังมวนเลย มา
สงสัย
ว่าว่าว่าหันมากันถึงลงโทษดิ
สงสัยเขาไม่อยากให้ผมโดนลงโทษนะครับ
ประกันต้องถือลงโทษได้ดิ โดนลงโทษเด็กแว่นเนาะ
เออ
มา
โอ้อะไรวะแล้วเริ่มใหม่ไม่ได้เหรอ
กูเลี้ยตัวมึงอีหลีดิเพื่อนกูอยากเห็นดอกแต่กูก็ยังขี่หักอะโอ้โห้
โอ
กูก็ดู เอาเปียกซะอีกเปียกซะอีก เดี๋ยวตวนมา
มันจะมาติดเด้
โอ้ย มึงมาถือเองมาละไอ้ตากล้อง มึงมาโดนเองมาละ
มึงมาโดนเองไหม ให้ดูมันมันมีแมง
ต้อง มึงนั่งคนเดียวกินเขาคนเดียวไปตลาดคนเดียว
อะไรวะ กูโดนอีกแล้ว
คลิปนี้ขอให้คนติดตามสัก ให้มันถึง
ถ้าใครชอบแบบนี้ก็กดไลค์นะครับ
ผมขอหลายครับสักสองร้อยผู้ติดตามสี่สองร้อยซับครับ จัดเลยครับจัดเลยครับ สองร้อยซับครับจัดไป เราจะเดินหน้าสู่สองร้อยซับไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆไหนๆๆเข้าไปดูเข้าไปใกล้ๆดิไปรีวิวดิรสชาติยังไงห้ามอ้วกด้วย
สมเหม็น
ก็นะครับ
เออก็ธรรมดาล่ะคนเพียอย่าบนอย่าบนอย่าบนมาสั่งกับเศร้าเลย
ไปไปไปคำที่สองคำที่สองคำที่สองเอาใส่ไปแค่เทียดซะอีก
เบิ่งเอารถคุณผู้ชมลงทุนปานใดอ่ะ
เอาใส่อีกเอาใส่อีกใส่ไปแค่เทียดอ่ะ
โอ้
ไง
โอ้
ขอสัก หนึ่งแสนคนดูพ่อครับคลิปนี้
โอ้
คนติดตามสักสองพันพ่อ
สู่สู่ห้าล้าน subscriber ไปกัน
ตอนนี้มีเท่าไหร่
ไหลไหลสี่สิบ
เอ้ย ร้อยสี่สิบสองไอ้เกียรติเลยฮะเฮ้ย
เออ
อันนั้นครับคัน
ผมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะผมผมอ่านทุกคอมเมนต์คอมผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ
คันถูก คันถูกใจแค่ถึงลุงตู่แล้ว
ห้าล้าน subscriber นะครับ
เอะไรคิดว่าคันถูกใจแค่ถึงลุงตู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาต่อต่อต่อโอ้ยนอกนอกเรื่องอะไรครับ
เอาอันที่สองอันที่สอง
มามา
คำที่สองคำที่สอง
สาม
ถามดิ
เอ
เฮ้
แม่งโดนอ่ะ
อ
ยกูโดนอีกแล้ว
เอ้ยตากล้องเขาเอา
โอ
อ่า
ข้างกูจะต้องแล้วมึงอ่ะ
้
อะไรวะ มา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 
หนึ่ง สองสามเริ่ม เอาเอาเสียเวลาดิเอาเอาเอา
เอา เอา
เนี่ยเนี่ยเวลาไปเล่นเกมใครชอบด่าอ่ะ
แม่ แม่
ยังเอา
อะไรคลิปคลิปหมูกระทะเราไปทำที่ไหน ที่อะไร
เอาเอา
แม่น้ำ
เออแม่น้ำ
อ่าถูกแล้วเหรอ
เออ
อ่า
เออลูกเราไปยังกูต้องดีใจนะมันมามันต้องถึงลงโทษดิ
คนมันมากับดวงครับ คนมันมากับดวงครับผม
เออ
เอาเอา
มามามาต่อไปเลย
คำที่
เอาเมื่อกี้จากนาทีเดี๋ยวจะวี
สิบสาม
เฮ้ยท่านอยู่เนาะ
คำที่สี่นะครับ
มา
ท่านอีซีนี่บ่หูอะไรครับ
เอายัง
หนึ่งสองสาม
เออ
หนังสติ๊ก
ไม่ไม่ไม่เอาไปรัดของอ่ะ
เอา ยาง
เอียง
ยางไม้
ยางอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางอะไรเดี๋ยว
ยางผ้ายางเป
โอ้
เอ้
เปียยัง
ยยางปี
หมดเวลามึงตอบท่านมาสิบหกวิ
ได้ได้ได้ ไม่ไม่ไม่มันตอบยางปีทันวะ
ยางเปก่อนเลย
มาตอบอย่างปีนี้นะครับทุกคนเวลานะครับ
อ้า
สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์นะครับ
ไม่ทันแล้วครับ
เอาพอดี
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งเวลาไม่ทันเอาได้ได้ได้
ว่ามันเจ็ดศูนย์ไง เออมาตอบสิบห้าปีดิ
โอ้
เออเอ็นวะเอ็นวะ
อะไรวะ มันก็ยังสิบห้าอยู่ไง
เอา
บัว ว่าไอ้นี่
อะไรวะ
ผมกราบแล้วครับ ให้พ่อเสียงซับเร็วๆเถอะบ่สั่นผมสิได้ไปเฮ็ดงานได้แท้นี่ พอพอผมมือสอบแล้วก็จมมาดิว่าสู้เฮ็ดอีหยังกันนี่เลยสาระนี่
เออ
มา มึงอ่ะบ่มีสิทธิ์มึงจังได๋ก็ถึงลงโทษ
อะไรวะ
ก่อนที่ไปทำงานกูต้องสาใจก่อน
หนึ่งสอง
เฮ้ย
หลับตายัง
เออ
เอาละไป
สัตว์
เกิดด่วน
ใครทำมึงเพื่อน โอ้โห
เฮีย
เฮ้ยพวกมึงพวกมึงเป็นใครวะ
จะเรียกตัวเนี่ยสิวะอ๋อ
เอา
ต่อต่อต่อ
เออหมดกันหมดกัน
ต่อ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 
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
คำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้าย
พร้อมไปพร้อมไป
มา
เอา
คำสุดท้ายนี่แบบถ้ามึงตอบไม่ถูกอ่ะ คือเหมือนมึงยังไม่เกิดอ่ะเหมือนมึงไม่ได้เหมือนมึงไปนอนอยู่ในโคกแล้วไม่มีทีวีอ่ะ ถ้ามึงตอบไม่ถูก
หนึ่งสอง เอ้า
จ้าแล้วปะอ่ะ บี
เว้ยเว้ย
คุยบามึงห่วงบี
งัวงัว
แปะ แกกูเบีย
งัว งัว งัวชน
วะ
งัวควิด
ที่กำลังเอ๊ะ
งัว
ที่เป็นโรคอ่ะ
โควิด
ได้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 หรอ
สิบหกปีครับ ดูนะครับผม
อะไรวะ
ต่อถือครับแต่ว่า บ่ได้หนังสือเขาล่ะ
สิบหกปี
โอ้
โควิดไอ้เหี้ย
โอ้สุดท้ายมันต้องหนักๆไงเด้มันต้องหนัก
มีซะอีกเอาเอาซอสซะอีกเอาซอสซะอีก
ๆฮะ
เอาซอสซะอีก
ตะกอนวางไหนก็
พอแล้ว
เอาซอสซะอีก
ผมก็บ่อยากเฮ็ดดอก
เอากูเป็นผู้กำกับนี่นี่ กูเป็นผู้กำกับเออโอ้ย
ผมบ่อยากเฮ็ดดอก จังไหนคือที่เศร้าเรียนโอ้ยคำสุดท้ายแล้วเศร้าไปอ๋อนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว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 
เออใช่ไหม
โอ้ ซ้ำกูเริ่มไหม
มันตอบคำถามยังไงกับว่าเด็กก็ยังไปนอนอยู่ในโขกว่ามีทีวีอีกแหละ
เออ โควิดไอ้เหี้ยโควิด
มาโอ้กูก็เปลี่ยนน้ำโควิดเนาะโคโควิดโควิด มา เอากูให้มึงทำตัวเองเอาครั้งสุดท้ายเอา
อะไรวะ
กูสงสารมึงเดามึงว่าหรือหรือมึงไม่ทำก็ได้แล้วแต่มึงเลย
เออมันก็
นั่นแหละ
ใจใจอะคนเราอะ
เอางี้ กูกูไม่ทำเพื่อนเอาคือแบบ
เออ
มึงทำกูขนาดนี้
ว่า
ไม่
แล้วมึงจะมาเฮียอะไรอีกเอา
ไม่ไม่
มึงทำกูเลยมึงทำกูเลย
เอาไม่ ไม่ไม่ไม่คือคือกูอยากให้มึงว่า มึงจะมีสัจจะกับสิ่งที่
เออ
เออ
เรากำลังทำไหมกับคนดูไหม
เออเออเอา
เบื้องใจเบื้องใจเขามันเอาไงเบื้องใจ
เฮ้ยแบกลงศพไปเป็นรับจ้างทีมงานแบกลงศพมาดู
แต่แน่
ไอ้เดี๋ยวตีจะไหนก่อน
แต่แน่แน่แน่
เอาเอาเด้อเอาเด้อเด้อ
ผมทำเพื่อทุกคนครับคลิปนี้ขอสัก ห้าสิบไลค์ไปผมผมขอห้าสิบไลค์พอ
ห้าล้าน ห้าล้านซับ ห้าล้านซับ
โอ้ผมขอห้าสิบไลค์ต่อแล้วก็ subscribe สัก
ห้าสิบ
สองร้อยไปผมผมขอสองร้อย
ช่วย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 เอาพูดจริงนะครับจากแกคือช่วยช่วยดันพวกเราหน่อยครับพวกเราคือไม่เป็นคนเป็นคนขี้เกียจอะครับคือไม่อยากไปทำงานแบบเป็นลูกน้องใครครับ
อย่าอย่าอย่า
คือ ช่วยช่วยกดติดตามให้กด subscribe เราให้ถึงพันให้ช่วยเปิดรายได้ได้หน่อยนะครับ
อ่า
ช่วยสนับสนุนกันหน่อยคือว่าเราไม่ค่อย
มันขอทานเลยว่ะ
เรามัน
เขียวมึงกับเขาไง
คือแบบ
แค่เขียวมึง
คอเกียรติเอ๊ะไม่ได้เนี่ยเขาไม่จ้างกูเลยคือแบบ ยังไงครับพวกเราก็อยากเป็นทำอาชีพนี้ครับจะได้
เออเรารักในอาชีพนี้เนาะ
อืมไม่เรา คือเราไม่อยากไปทำงานโรงงานเราไม่อยากไปรับแรงกดดันอะไรมากมาย
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอบนี้ขอสรุปฉลองให้หนึ่งร้อยสี่สิบ subscriber นะครับผม
เออคนร้อยสี่สิบสองคนที่กดให้ตามเรา
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆครับผม
ครับ อ่ะมึงอย่าพูดมากนอกเรื่องมาเยอะแล้วเอาลงลงลง
โอ้เบิ่งใจ
กดไลค์หรือยัง
บ่นอเบิ่งใจ
ถ้ากดไลค์แล้วผมลง
น่ะ พูดมากอ่ะพูดมากมันไม่อยากทำอ่ะ
ลีลาแบบเออเบิ่งเบิ่งใจ
อะไรวะ
กูไม่อยากทำอะไรเพื่อนเอาทำยังไง
กันละ เบิ่งใจกันละคนนอกน่ะ
หนึ่งสอง
In their tongue, he is Dovahkiin,
เกียกเกียกมันต้องกิ้งซ้ายขวากิ้งซ้ายขวา เหี้ยไหนแป้ง
Dragonborn.
ไอ้เหี้ย มึงกดไงอ่ะ
เฮ้ยเราจบแล้วเราจบพี่พี่
เอ้ยกินนะ
มา เออเออ
เดี๋ยว
กูขอโทษมันวันหลังมันไม่เล่นแรงเงี้ยกูกูไม่เล่นแล้วอ๋อไม่มีอะไร
เออ เดี๋ยวเออเดี๋ยว
เนี่ย มันเป็นการแสดงให้อภัยกูเด้อ
เออ เออ
ไม่ไม่ไม่
เออกูคิดกูรักมึง
อย่าเอ้ย เบียเอ้ยโอ้โอ้โอ้ครับแม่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 ไม่ดีนะเฮียเฮียกับแม่ไม่ไม่ไม่เอานะ
แม่ไม่พูด
แม่ไม่ให้พูด
น้องโก้น้องโก้
เพราะ นะช่วยช่วยหน่อยนะเอาปีคลิปเถอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูจะได้ไปล้างตัวเร็วๆเร็วๆเอาปีคลิปปีคลิป
โอ้ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอ้คลิปนี้โคตรเหี้ยเลยโอ้โอเคครับถ้าใครอยากให้พวกพี่ทำคลิปบ้าๆแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกพี่นะครับ
ช่วยแชร์กันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ